บทที่หกร้อยแปดสิบการปราบปรามสายเลือด อย่างไรก็ตามไม่ว่ามังกัทราชจะแข็งแกร่งเพียงใดมันก็มีสายเลือดของราชามังกรทองเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่มังกรที่แท้จริงแม้แต่น้อยแม้ว่าเขาจะมีพละกำลังเทียบเท่ากับมังกรตัวจริงแต่เขาก็ยังเทียบรัศมีกับราชามังกรภูเขาของเขาไม่ได้ แต่หลังจากปะทะกันจริงๆเขาก็รู้ว่าเขาคิดผิดและมันผิดมากออร่าเลือดบนร่างกายของถังอูหลินนั้นแข็งแกร่งมากและอยู่ในระดับสูงจนระงับออร่าของเขาได้อย่างสมบูรณ์ เป็นอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าออร่าเลือดของเขามาจากราชามังกรแสงที่สืบทอดมาจากเทพมังกรมีเพียงลมหายใจของราชามังกรเจิดจ้าเท่านั้นที่ควรจะเป็นสีทอง อย่างไรก็ตามออร่าที่สดใสบนร่างกายของเขาไม่แรงและแม้แต่ราชามังกรเจิดจรัสก็ไม่ควรระงับตัวเองในแง่ของลมหายใจมังกรภูเขาจะต้องเป็นราชาในฐานะราชามังกรตัวที่เก้าหลังจากการเสียสละมากมาย ราชามังกรภูเขาคือคนสุดท้ายที่ถูกสร้างขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าราชามังกรตัวอื่นเลยอย่างน้อยก็ไม่ด้อยในเรื่องลมปราณโลหิต ดังนั้นหลงเย่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครสามารถระงับตัวเองด้วยลมปราณโลหิตได้ยิ่งกว่านั้น การปราบปรามนี้ชัดเจนมาก แม้ว่าเขาจะไม่แสดงความกลัวและตัวสั่นเหมือนซือหม่าเซียนแต่เขาก็มีความรู้สึกอยากจะยอมจำนนเช่นกันนี่คือการบีบบังคับของผู้บังคับบัญชาต่อผู้ใต้บังคับบัญชา จะเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้ยังไงเลือดมังกรที่สามารถบังคับตัวเองได้อย่างแน่นอนเว้นแต่จะมาจากเทพเจ้ามังกร อย่างไรก็ตามเลือดของเทพเจ้ามังกรปรากฏในตัวมนุษย์ได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนลมหายใจบนร่างกายของเขาจะต้องไม่ใช่ลมหายใจของเทพมังกรอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันกับที่หลงเย่ตกตะลึงร่างกายของถังอูหลินทะยานขึ้นถึงจุดสูงสุดของอากาศและเขาเหยียดมือทั้งสองข้างของร่างกายของเขา ค้อนยักษ์ย้ายคู่ที่เขาเผชิญหน้าใต้เยี่ยนในวันนั้นปรากฏในมือของเขาอีกครั้งแกว่งแขนด้วยแรงเหวี่ยงมหาศาลเขาลงมาจากท้องฟ้าและค้อนยักษ์ย้ายคู่หนึ่งตกลงมาอย่างรุนแรง มีเสียงระเบิดดังขึ้นในอากาศเมื่อค้อนยักษ์ย้ายผ่านไปแม้แต่พื้นที่ก็ดูเหมือนจะบิดเบี้ยว น่ากลัวจริงๆนี่คือพลังที่มนุษย์สามารถบรรลุได้จริงๆหรือผู้ชมทั้งหมดมีความคิดเดียวกันในใจแม้ว่ามันจะเป็นกลไก ฉันเกรงว่ามันจะไม่ดีหากอยู่ต่อหน้าค้อนยักษ์ย้ายคู่นั้น นี่คือวิธีการต่อสู้และอาวุธลับที่ถังอูหลินเตรียมไว้สำหรับหลงเย่โชคดีที่เขาใช้มันกับราชาเสือในนัดที่แล้วมิฉะนั้นราชามังกรจะรับมือได้ยากจริงๆในวันนี้ ค้อนยักษ์ย้ายตกลงบนหัวและหลงเย่ก็เงยหัวขึ้นโดยไม่รู้ตัวการปราบปรามของเลือดชัดเจนขึ้นเมื่อถังอูหลินเข้าใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะนี้หลงเย่เข้าสู่สถานะของตัวเองอย่างรวดเร็วตรงกลาง เขาส่งเสียงร้องเบาๆและวงวิญญาณทั้งหกวงก็โผล่ขึ้นมาจากใต้เท้าของเขาทีละวงวงปกป้องสีข้างของเขาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นร่างของเขาก็พองขึ้นเหมือนภูเขาและมีหางขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาด้วย หลงเย่ตะโกนด้วยเสียงต่ำ เขาชูมือขึ้นไปบนฟ้าและทันใดนั้นภูเขาตระหง่านก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ภูเขาจริงแต่ในขณะนั้นดูเหมือนว่ามีภูเขาปรากฏขึ้นจริงบนเวทีการแข่งขันทั้งหมด บูม มีเสียงดังโครมครามภูเขาและแม่น้ำแตกเป็นเสียงเสียงถังอูหลินถูกส่งตัวไปเช่นกันโมเมนตัมของหลงเย่ซึ่งถูกระงับก่อนหน้านี้ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ออร่าแห่งการบีบบังคับที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งตรงไปที่ถังอูหลินเพื่อปราบปรามมัน ถังอูหลินประหลาดใจเขาตกใจไม่น้อยไปกว่าหลงเย่ เมื่อเผชิญหน้ากับปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ประเภทมังกรก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้แทบจะไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งได้แม้แต่ครึ่งเดียว ตอนนี้เมื่อเขารู้สึกว่าเลือดของหลงเย่จะถูกระงับโดยเขาเขาก็ดีใจการต่อสู้ที่เป็นไปไม่ได้ได้เริ่มต้นขึ้นในสถานการณ์นี้ แต่เกือบจะในทันทีหลงเย่เขาด้วยการกระทำที่แม้แต่การปราบปรามสายเลือดก็ไม่สามารถเชื่อมช่องว่างในความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองฝ่ายได้การปลดปล่อยวิญญาณการต่อสู้ของราชามังกรภูเขาบังคับให้ทนต่อผลกระทบของลมหายใจสายเลือดของถังอูหลินมีต่อ นี่เป็นเพราะความแข็งแกร่งของหลงเย่และเนื่องจากช่องว่างระหว่างออร่าจิตวิญญาณของเขากับสายเลือดราชามังกรทองของถังอูหลินนั้นไม่ใหญ่เท่ากับมังกรตัวอื่นแม้จะมีการปราบปรามแต่ผลกระทบก็ไม่มากพอจะตัดสินผลได้ ถังอูหลินสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหลงเย่กดดันเขาอย่างมากแต่ภายใต้อิทธิพลของเลือดของเขา ความกดดันของเขาตกลงไปที่เขา และเลือดของราชามังกรทองในร่างกายของเขาก็ชดเชยส่วนใหญ่โดยธรรมชาติ ยังมีโอกาสดวงตาของถังอูหลินเป็นประกายเขาเหวี่ยงค้อนยักย้ายด้วยมือทั้งสองข้างและขว้างมันไปที่หลงเย่อีกครั้ง ในเวลานี้ความสูงของหลงเย่เพิ่มขึ้นถึงสิบเมตรและร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อเผชิญหน้ากับถังอูหลินเขาเหวี่ยงร่างของเขาและกวาดหางขนาดใหญ่ไปทางถังอูหลิน ค้อนขนาดใหญ่ที่มือขวาของถังอูหลินตกลงมาและชนกับหางของเขาเสียงคำรามที่น่ากลัวทำให้เวทีการแข่งขันทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ร่างของถังอูหลินหมุนไปตรงจุดนั้นอาศัยความแรงของการหมุนเพื่อกลบเกลื่อนแส้หางของหลงเย่ให้ได้มากที่สุดในเวลาเดียวกันเขาก็เหวี่ยงค้อนยักย้ายด้วยมือทั้งสองข้างพร้อมกันตีหลงเย่ ทักษะเฉพาะของสำนักถังเทคนิควายุสะบั้นปั่นป่วน วิธีการใช้ค้อนลมปิดบังความสับสนวุ่นวายนี้เริ่มขึ้นเมื่อสำนักถังก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกถังซานบรรพบุรุษของสำนักถังอาศัยวิธีการค้อนนี้เพื่อสำรวจโลกแห่งการตีเหล็กในเวลานั้นเทคนิคค้อนของเขาได้รับการสืบทอดมาจากโรงเรียนเฮาเทียน ต่อมาโรงเรียนเฮาเทียนปฏิเสธ ประกอบกับการมีส่วนร่วมที่โดดเด่นของสำนักถังต่อโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณบนแผ่นดินใหญ่ตกลงที่จะให้สำนักถังแบ่งปันเทคนิคค้อนนี้สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อถังอูหลินใช้เทคนิคค้อนเสื้อคลุมโกลาหลในอดีตมีไว้สำหรับการตีขึ้นรูปหลังจากที่เขาได้ค้อนยักย้ายคู่นี้จากกลไกสีดำเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อรวมเทคนิคค้อนลมเสื้อคลุมโกลาหลเข้ากับมันกำลังต่อสู้ ค้อนยักษ์ย้ายคู่นี้เป็นอาวุธที่เหมาะสมที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยแม้ว่ามันจะใหญ่เกินไปและไม่ยืดหยุ่นแต่ถังอูหลินก็มีวิธีการของเขาเอง ค้อนยักษ์ย้ายไม่สามารถเหวี่ยงลงได้เพราะมันใหญ่เกินไปแต่สามารถเหวี่ยงไปด้านข้างได้ด้วยเหตุนี้ถังอูหลินจึงฝึกฝนตนเองอยู่ช่วงหนึ่ง ลักษณะเด่นที่สุดของฝ่ายยุทธบั้นปั่นป่วนคือการใช้แรงเพื่อโจมตีแรงทุกครั้งที่คุณหมุนแรงจะแรงขึ้นและคุณใช้แรงดีดกลับของคู่ต่อสู้และแรงหมุนของคุณเอง ความแข็งแกร่งของถังอูหลินนั้นน่ากลัวมากอยู่แล้วในเวลานี้เมื่อรวมกับวิชาค้อนลมและค้อนยักษ์คู่หนึ่งในมือของเขาแล้วนี่เป็นพื้นฐานสำหรับเขาในการต่อสู้กับหลงเย่ แน่นอนร่างของเขาหันกลับมาหนึ่งครั้งและค้อนสองอันตกลงมา แม้ว่าร่างกายที่กดขี่ข่มเหงของหลงเย่จะชนไปข้างหน้าแต่ค้อนคู่ของถังอูหลินและร่างกายของเขาก็ระเบิดเสียงดังสนั่น ทักษะวิญญาณนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งรวมการโจมตีและการป้องกันเข้าด้วยกันและยังเพิ่มการป้องกันที่แข็งแกร่งให้กับหลงเย่แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังหยุดชั่วขณะเมื่อถังอูหลินทุบตีเขาและถังอูหลินเองก็กระเด็นออกไป เขาอยู่ในอากาศร่างกายของเขายังคงหมุนด้วยความเร็วสูงราวกับว่าตกลงมาและทันทีที่เขาลงมาเขาก็พุ่งเข้าหาหลงเย่อีกครั้งราวกับลมบ้าหมูและยังคงใช้วิธีค้อนลมที่วุ่นวายครั้งที่สามค้อน บูมดวงตาของหลงเย่ลุกโชนราวกับเปลวไฟและรสชาติของความบ้าคลั่งเริ่มปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตาของเขา ฉันเห็นมือขวาของเขาแกว่งไปมาในอากาศและหอกสองแฉกปรากฏขึ้นในมือของเขาหอกสองแฉกของเขายาวสิบเมตร หนาพอๆกับเอวของมนุษย์ทั่วไปมีลำตัวสีน้ำตาลไม่ทราบว่าทำจากอะไรถือหอกไว้ในมือทั้งสองข้างเขากวาดข้ามและชนกับค้อนคู่ของถังอูหลิน บูม ผู้ชมหลายคนปิดหูโดยไม่รู้ตัว สำหรับเกมนี้เกือบทุกคนในปัจจุบันตั้งตารอเกมนี้มาเป็นเวลานาน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถจินตนาการได้ว่านี่จะเป็นการแข่งขันที่แข็งแกร่ง พลังที่แสดงโดยถังอูหลินและหลงเย่สามารถอธิบายได้ว่าไร้มนุษยธรรมเท่านั้นผู้ชมที่เฝ้าดูต่างตกตะลึงในขณะที่กำลังตกตะลึง ตอนที่หกร้อยแปดสิบเอ็ดวายุสบันปั่นป่วนขั้นสูงสุด ถังอูหลินใช้เทคนิควายุสบันปั่นปั่นเป็นขั้นสูงสุดและหลงเย่ก็ใช้เทคนิคหอกเช่นกันทั้งสองคนสู้กันตัวต่อตัว ทุกเสียงคำรามที่รุนแรงทำให้เวทีการแข่งขันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงมันดูไม่เหมือนว่าคนสองคนกำลังต่อสู้กันมันเหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายสองตัวกำลังปะทะกัน ด้วยพรจากร่างมังกรทองเทคนิคค้อนลมเสื้อคลุมสุ่มของถังอูหลินก็เร็วขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ในตอนแรกทุกครั้งที่เขาปะทะกันหลงเย่จะส่งเขาบินเหมือนลูกข่างหมุน แต่ในไม่ช้าด้วยการเพิ่มเทคนิควายุสบานปั่นป่วนขั้นสูงสุดทำให้ความแข็งแกร่งของถังอูหลินค่อยๆสามารถแข่งขันกับหลงเย่ได้การปะทะกันระหว่างทั้งสองทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆร่างของหลงเย่ถูกปกคลุมอย่างหนาแน่นด้วยส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายภูเขาและหินบางส่วนและสิ่งที่คล้ายกันก็กระเด็นออกมาอย่างต่อเนื่องจากนั้นก็หายไปในอากาศ เอินยี่นั่งอยู่บนพลับพลามองไปที่ฉากบนสนาม เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหม่อลอยเล็กน้อย เขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครสามารถแข่งขันแบบตัวต่อตัวกับหลงเย่ในแง่ของความแข็งแกร่งได้และฐานการฝึกฝนของบุคคลนี้ก็อ่อนแอกว่าหลงเย่เสียด้วยซ้ำเป็นไปตามคาดของวิทยาลัยเชรคชื่อเสียงเสียของวิทยาลัยเชรคในด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ประหลาดนั้นสมควรได้รับ เมื่ออายุได้สิบห้าปีความสามารถในการเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถึงระดับนั้นสามารถอธิบายได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์เท่านั้น มีความสุขมีความสุขหลงเย่หัวเราะดังตั้งแต่การบ่มเพาะของเขาประสบความสำเร็จแม้แต่ผู้ควบคุมจิตวิญญาณของระบบการโจมตีบางคนที่มีวงแหวนเจ็ดหรือแปดวงก็ไม่สามารถทำให้เขาแข็งแกร่งได้ แต่ในขณะนี้ถังอูหลินกับเขาเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวและทั้งสองปะทะกันด้วยพลังอันบริสุทธิ์และการต่อสู้กับหลงเย่ก็น่ายินดีอย่างแท้จริง เมื่อบุคคลแข็งแกร่งพอสิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดคือการมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งพอๆกับตนเอง ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราสามารถดึงความแข็งแกร่งของเราออกมาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในกระบวนการนี้ ความรู้สึกของถังอูหลินในเวลานี้ไม่สนุกเท่าไหร่ ด้วยการดูดซาบเลือดของราชามังกรทองและวิธีการฝึกฝนของสำนักกายศักดิ์ความแข็งแกร่งมหาศาลของเขาได้รับการอัปเกรดเป็นระดับที่ทรงพลังมาก แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของตัวเองสามารถไปถึงได้แค่ไหนแต่เขารู้เพียงคร่าวๆว่าความแข็งแกร่งของเขาต้องเกินหนึ่งหมื่น แคทีส วันนี้เมื่อเขาและหลงเย่เริ่มการปะทะกันเต็มรูปแบบเขารู้สึกถึงผลวิเศษของพลังวิธีค้อนลมเสื้อคลุมที่วุ่นวายดึงความแข็งแกร่งของเขาออกมาอย่างเต็มที่ควบคู่ไปกับค้อนคู่ที่ใหญ่พอ ชั่วขณะหนึ่งเขารู้สึกเพียงคลื่นความร้อนที่มาจากร่างกายของเขาและพลังที่ซ่อนอยู่ในกระดูกหลอดเลือดและอวัยวะภายในถูกกระตุ้นออกมาหมด ร่างกายหลังจากตื่นขึ้นครั้งที่สองด้วยวิธีการเพาะปลูกของนิกายกายศักดิ์สิทธิ์ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ในเขตต่อสู้ดวงตาของไต้เหย่เอี้ยนหม่นหมองเล็กน้อยหลังจากที่เขาแพ้เกมในวันนั้นทุกวันนี้เขาอยู่ในสภาพที่แย่มาก ในฐานะมกุฎราชกุมารเขาจะปรองดองกับการแพ้เกมสำคัญเช่นนี้ได้อย่างไรถ้าเขาทำซ้ำอีกครั้งเขาอยากจะสวมชุดเกราะต่อสู้ทันทีที่เขาขึ้นมา และใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดเพื่อปราบปรามถังอูหลินและเอาชนะเขา แต่ในขณะนี้เมื่อเขาเห็นถังอูหลินกำลังต่อสู้กับหลงเย่เขาตระหนักว่าถังอูหลินที่เขาเผชิญหน้าในวันนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่มีพละกำลังทั้งหมดของเขา วิธีการใช้ค้อนลมที่ปิดบังความโกลาหลของถังอูหลินถูกนำมาใช้และค้อนแต่ละอันหนักพอๆกับค้อนแม้ว่าเขาจะสวมชุดเกราะต่อสู้เขาจะสามารถต้านทานมันได้หรือไม่ เขาและหลงเย่มีการซ้อมหลายครั้งแต่ในระหว่างการซ้อมนั้นหลงเย่ไม่เคยใช้อาวุธเลยแต่วันนี้ถังอูหลินบังคับให้หลงเย่ใช้หอกสองแฉกทันทีที่เขาขึ้นมา ปรากฏว่าหลงเย่มีความสามารถด้านอาวุธเช่นกันแม้ว่าหอกจะใช้งานไม่เร็วแต่ก็มีออร่าที่ทรงพลังที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตของเขา ความสามารถจิตวิญญาณของภูเขาและแม่น้ำถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เช่นภูเขาถล่มลงมา แต่เมื่อถังอูหลินเผชิญหน้ากับหลงเย่เช่นนี้อาวุธของเขากลายเป็นค้อนยักย้ายทุบภูเขาทีละลูก ทำเองได้ไหมไต้เหย่เอี้ยนถามตัวเองในแง่ของความแข็งแกร่ง แม้แต่เกราะต่อสู้บนเรือของเขาเองก็ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ไม่กี่คนที่เรียนรู้ค้อนวายุสบันปั่นปั่นขั้นสูงสุดของสำนักถังเพราะมันต้องใช้พละกำลังมากเกินไป ในสายตาของหลายๆคนมันเป็นเพียงวิธีการตอกสำหรับการตีขึ้นรูปแต่มันยากมากที่จะควบคุมดังนั้นแม้แต่ช่างตีเหล็กก็ไม่ค่อยเลือกที่จะเรียนรู้ ไต้เย่เอี้ยนยังเป็นศิษย์ของสำนักถังดังนั้นแน่นอนว่าเขาได้เห็นเทคนิคการตอกนี้แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าในการต่อสู้เทคนิคค้อนวายุสบันปั่นป่วนขั้นสูงสุดสามารถเล่นเอฟเฟกต์ที่น่าสะพรึงกลัวได้ นี่ไม่ใช่รูปแบบการต่อสู้ที่มนุษย์ควรมีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จิตวิญญาณมนุษย์ทั่วไปจะไปถึงระดับของถังอูหลินแต่ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ละหากกลไกถูกควบคุมอย่างดีก็ยังเป็นไปได้ ในฐานะเจ้าชายเขาต้องพิจารณาไม่เพียงแค่กำลังรบส่วนตัวของเขาเท่านั้นแต่ยังต้องคำนึงถึงการพัฒนาในอนาคตของจักรวรรดิด้วยซึ่งกำลังนั้นสำคัญที่สุด สไตล์การต่อสู้ของถังอูหลินเปิดหน้าต่างให้เขาหลายครั้งการเปลี่ยนสิ่งที่เขาไม่ชอบในกองทัพอาจสร้างปาฏิหาริย์ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ไต้เหย่เอี้ยนก็ตระหนักว่าเขาไม่ได้หดหู่อีกต่อไปแม้ในใจส่วนลึกของเขา เขาตั้งตารอการแสดงของถังอูหลินในวันนี้ยิ่งถังอูหลินแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนว่าเขาจะแพ้ในวันนั้นน้อยลง ท้ายที่สุดการแพ้เกมกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินไปเป็นแนวคิดที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการแพ้เกมด้วยความผิดพลาดขององค์คุณเอง ตูม ถังอูหลินเหวี่ยงค้อนลูกที่สามสิบหกกระแทกราชาซานหลงให้ถอยกลับไปเป็นครั้งแรกหลงเย่ถอยหลังไปสองก้าวและหอกในมือของเขาส่งเสียงหึ่งหึ่ง เอาละมาอีกครั้งหลงเย่คำรามร่างกายของเขาพองขึ้นและก้าวไปอีกก้าวครั้งนี้เขาใช้หอกของเขาโดยตรงเป็นไม้ยาวเขาถือหอกในมือทั้งสองข้างเขาตรงไปที่ถังอูหลินและทุบมันลง ร่างของถังอูหลินคำรามเสียงดังและค้อนยักษ์ย้ายคู่หนึ่งในมือก็กวาดไปทั่วค้อนอันที่สามสิบเจ็ด เมื่อเขาเหวี่ยงค้อนในครั้งนี้ถังอูหลินก็รู้สึกว่างเปล่าภายในร่างกายของเขาและความรู้สึกที่เขาควบคุมไม่ได้ก็ตามมา ไม่มันเป็นขีดจำกัด คุ้นเคยกับวิชาค้อนวายุสบันปั่นปั่นข้วนสูงสุดเขารู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของเขาไม่สามารถรองรับได้อีกต่อไป ภายใต้สถานการณ์ปกติด้วยความสามารถในปัจจุบันของเขาวิชาค้อนวายุของเสื้อคลุมแห่งความโกลาหลสามารถใช้ได้ถึงห้าสิบสี่ค้อนแล้ว แต่สิ่งที่เขาถืออยู่ตอนนี้ไม่ใช่ค้อนตีเหล็ก มันคือค้อนสงครามขั้นสุดยอดที่หนักกว่าค้อนตีเหล็กหลายร้อยเท่าแม้ว่าค้อนคู่นี้จะถูกนำมาใช้ในร่างมังกรทองแต่ก็จะใช้พลังงานทางร่างกายและพลังวิญญาณเป็นจำนวนมาก และแขนของเขาก็เริ่มมีอาการเจ็บทุกครั้งที่เสื้อคลุมโกลาหลโจมตีมันจะถูกทับด้วยพลังก่อนหน้าถังอูหลินรู้ว่าขีดจำกัดของเขากำลังจะถึงและเขากำลังจะสูญเสียการควบคุม ตูมชนกันอีกแล้ว ครั้งนี้หลงเย่ถูกโจมตีอย่างเต็มที่และถอยกลับไปห้าก้าวก่อนที่จะยืนนิ่งๆมือของเขาสั่นมากยิ่งขึ้นและหอกในมือของเขาก็ยกขึ้นสูงเผยให้เห็นช่องว่างที่หน้าอกของเขา ร่างกายของถังอูหลินใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมเพื่อหมุนด้วยความเร็วสูง และในวินาทีต่อมาค้อนคู่หนึ่งในมือของเขาก็บินออกจากมือของเขาราวกับดาวตกที่ไล่ตามดวงจันทร์และบินตรงไปที่หน้าอกของหลงเย่ ในเวลานี้หลงเย่กำลังถอยกลับอย่างรวดเร็วโดยแรงมหาศาลเขายกแขนขึ้นดูเหมือนว่าเขาไม่มีแรงที่จะป้องกันค้อนสงครามได้เลยและในฐานะค้อนที่สามสิบแปดพลังก็แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนถ้าตกที่คุณ ผู้ชมเกือบทุกคนต่างกลั้นหายใจ พวกเขาเห็นได้ชัดเจนว่าแรงมหาศาลที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างคนทั้งสองก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค้อนศึกคู่หนึ่งมีขนาดใหญ่มากหากพวกเขาถูกตบหน้าแม้แต่หลงเย่ก็คงจะรู้สึกไม่สบายอย่างแน่นอน แม่น้ำหลงเย่คำรามวงแหวนวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขาส่องแสง และในที่สุดเขาก็อดไม่ได้ที่จะใช้ทักษะวิญญาณที่สองของเขา กระแสน้ำขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากท้องฟ้าและพื้นดินในเวลาเดียวกันและเวทีการแข่งขันทั้งหมดก็กลายเป็นสถานที่ที่แม่น้ำนับไม่ถ้วนไหลมาบรรจบกันในทันที แม่น้ำพุ่งเข้าใส่ค้อนยักษ์แต่ภายใต้การกระทำของพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นมันไม่สามารถหยุดได้เลยค้อนยักษ์ย้ายนั้นผ่านน้ำและมาถึงหน้าอกของหลงเย่ในทันที หนองน้ำวงแหวนวิญญาณดวงที่สามสว่างขึ้นอีกครั้งและแสงสีน้ำตาลก็ขยายใหญ่ขึ้นทันที และในที่สุดโมเมนตัมของค้อนยักษ์ย้ายก็ช้าลงแม้ว่ามันจะยังคงผ่านไปแต่เมื่อมันตกลงบนหน้าอกของหลงเย่ความเร็วก็ช้าลงอย่างมาก บูมร่างใหญ่ของหลงเย่บินออกไปเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่หลังจากถูกทิ้งระเบิดและบินห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรกระแทกโล่นำทางวิญญาณที่ด้านข้างโดยตรงก่อนจะกระดอนกลับ ด้วยหอกสองแฉกในมือของเขาที่วางอยู่บนพื้น ร่างกายของเขาพลิกกลับและลงสู่พื้นดินอย่างราบรื่นและลมหายใจของหลงเย่ก็หนักขึ้นเล็กน้อย ร่างกายของถังอูหลินเพิ่งหยุดหมุนในเวลานี้และใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยเขาหายใจเข้าลึกๆเพื่อปรับลมหายใจกระตุ้นให้เส้นเลือดและพลังวิญญาณของเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว การชนกันที่ดูเหมือนสั้นทำให้เกมถึงจุดไคลแม็กซ์โดยตรงอย่างน้อยที่สุดบนพื้นผิวดูเหมือนว่าหลงเย่จะเสียเปรียบเขาถูกค้อนของถังอูหลินปลิวไปค้อนแม้ว่ามันจะเป็นเพียงการเช็ดขอบแต่ก็เป็นอย่างแน่นอน อึดอัด